สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหารถยกสูงกึ่งไฟฟ้าราคาประหยัด งานนี้ Jenbunjerd เราจัดให้ครับ ขอแนะนำรถยกสูงกึ่งไฟฟ้ารุ่น CTD เล็กพริกขี้หนู รถยกรุ่นนี้มาพร้อมกับขากว้าง รองรับกับพาเลทได้ทุกขนาด ยกด้วยระบบไฟฟ้า ราคาไม่แรงครับ มาในราคาสุดคุ้มเพียง 55,000 บาท จากเดิม 92,500 บาท ราคาประหยัดสุดๆครับ รถรุ่นนี้ใช้งานง่ายด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า ทุ่นแรงในการยกย้ายสินค้าได้มากขึ้น มีให้เลือกซื้อทั้งหมด 2 ขนาดยกสูงสุดที่ 1 ตัน และ 1.5 ตัน โดยเสารถยกคันนี้นำเข้าจากประเทศเยอรมนี มีความแข็งแรงทนทานสูงครับ ส่วนของชุดงานั้นถูกออกแบบมาให้เหมือนกับชุดงาของรถโฟล์คลิฟต์เพิ่มความแข็งแรงทนทานได้อีก step ซึ่งตัวงาสามารถปรับระดับรองรับพาเลทได้หลายขนาดครับ รีบสั่งซื้อก่อนใครที่ 02 096 9898 ต่อ 1201 ถึง 1205